Map Grow a Garden อัปเดตอีกแล้วหลังจากที่ล่าสุดนั้นเป็นการอัปเดตของต้นถั่วยักษ์ แต่ว่าอัปเดตนี้เรียกว่า Fairy Event หรือว่าอีเวนต์นางฟ้านั่นเอง ก็ให้เดินมาตรงกลาง map ตรงนี้เลย ก็จะเห็นว่าอีเวนต์ต้นถั่วยักษ์นั้นได้หายไปแล้ว ได้มีอีเวนต์นางฟ้าเข้ามาแทนนั่นเอง มีนางฟ้าแสนสวยมายืนอยู่ตรงกลาง map ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น NPC นางฟ้า เราสามารถกดเข้าไปคุยได้นะ นี่เลยก็ทำการกดเข้าไปคุย คราวนี้เนี่ยหลังจากที่เรากดเข้าไปคุยกับนางฟ้าตัวแม่เนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการเลือกข้อ 3 นะ หลังจากที่เรากดเข้ามาตรงข้อ 3 เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น Fairy Upgrade ทุกคนคือจะบอกว่าตรงนี้ก็สำคัญนะ แล้วเราจะใช้อะไรอัปเกรดล่ะ แน่นอนเราก็ต้องใช้นี่เลยทุกคนนะคะแนน นี่สิ่งนี้เรียกว่าคะแนนนางฟ้า เดี๋ยวจะมาบอกกันว่าคะแนนนางฟ้าหาจากไหนนะ คือจะบอกว่าก็ได้ทำการอัปเกรดไปแล้วบางส่วนนะ นี่ถ้าเกิดมันขึ้นแถบสีฟ้านี้ แปลว่าเรานั้นอัปเกรดไปแล้ว 1 ช่อง เดี๋ยวจะมาบอกว่าแต่ละอันเนี่ยคืออะไรนะทุกคนนะ คือจะบอกว่าอันแรกเนี่ยคือ Glimmer Multiplier อันเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นตัวคูณพลังของนางฟ้านั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการอัปเกรดไป 4 ช่องแล้วเห็นปะแล้วคราวนี้เนี่ยนางฟ้าก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นเป็น 1.4 นั่นเอง ส่วนอันที่ 2 คือ Roaming Fairy Spawn คือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการอัปเกรดจนเต็ม max แล้วนะ แบบว่าเต็มขั้นสุดเลย จะสังเกตว่าพออัปเกรดจนเต็ม max แล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันเป็นเลข 7 เหมือนกับว่าเป็นการเกิดนางฟ้าตัวน้อยทั้งหมด 7 ตัวด้วยกัน ซึ่งนางฟ้าตัวน้อยเนี่ยมันก็จะเกิดอยู่รอบๆ map มาทุกคนนะ โอเค อันต่อไปก็จะเป็น Fairy Event ซึ่งจะบอกว่าอันนี้คือดีมากเลยทุกคนทำให้อีเวนต์นางฟ้าเนี่ยอยู่ได้นานขึ้น ปกติอีเวนต์อยู่แค่ 10 นาทีใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันทำให้อีเวนต์เนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดเราทำการอัปเกรด 1 ช่องเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันจะเพิ่มมา 1 นาทีนะ ซึ่งตอนนี้พี่นิวก็อัปเกรดไปแล้ว 4 ช่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยอีเวนต์นางฟ้าก็จะอยู่นานขึ้นอีก 4 นาที นี่จาก 10 นาทีก็จะกลายเป็น 14 นาที ตอนนี้คะแนนนางฟ้าคือแบบว่าสามารถอัปเกรดได้อยู่นะ นี่เดี๋ยวจะอัปเกรดให้ดู ซึ่งต้องใช้ 21,000 คะแนนปุ๊บ เห็นไหมเนี่ยทุกคนมันก็จะเพิ่มมาช่องหนึ่งจาก 14 นาทีก็จะกลายเป็น 15 นาที ส่วนอันสุดท้ายคือ Fairy Spawn หรือว่าการเกิดนางฟ้าเหมือนกัน คือจะบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยการเกิดนางฟ้าเนี่ยทุกคนนะ ตอนเนี้ยมันมีอีเวนต์อยู่ใช่ไหมนี่เนี่ยตอนนี้คือแบบว่ากำลังเกิดอีเวนต์นางฟ้าอยู่ ในระหว่างที่มันเกิดอีเวนต์เนี่ยให้ทุกคนแบบว่าเดินไปรอบๆ map นะ แล้วทุกคนเนี่ยก็จะเห็นนางฟ้าตัวน้อย อยู่ตาม map แบบนี้เห็นไหมทุกคนนี่ อันนี้เจอแล้วตัวหนึ่งนะนี่ แล้วก็ทำการกดไปที่นางฟ้าแบบนี้ แล้วคราวนี้นางฟ้าเนี่ยมันก็จะให้คะแนนนางฟ้ากับเราเห็นปะคือนางฟ้าตัวน้อยพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดช่วงที่มีอีเวนต์นะนี่เลยก็นี้เจอแล้วเมื่อกี้เจอ1ตัวใช่ไหมอันนี้เจอ2ตัว2ตัว แล้วตรงนู้นอีก2ตัวก็เป็น4ตัว เจออีก2ตัวตรงนี้ก็กดไปนะ แล้วคราวนี้เนี่ยนางฟ้าตัวน้อยเนี่ยก็จะให้คะแนนนางฟ้ากับเราเห็นไหมทุกคน ซึ่งจะบอกว่านางฟ้าตัวน้อยนี่คือแบบว่ามีหลากหลายสีสันมาก แล้วมันเกี่ยวข้องกับตรงนี้ยังไงนี่เลยอย่างที่บอกนะว่า ถ้าเกิดเราทำการอัปเกรด Fairy Spawn เนี่ยซึ่งเมื่อกี้นี้พี่นิวเจอ 4 ตัว แต่จะบอกว่าก่อนหน้านั้นน่ะพี่นิวอ่ะเก็บไปแล้ว 2 ตัว นั่นหมายความว่าเจอนางฟ้าตัวน้อยเมื่อกี้นี้ทั้งหมด 6 ตัว ถ้าเกิดเราทำการอัปเกรด Fairy Spawn ไปเรื่อยๆไอ้นางฟ้าตัวน้อยที่อยู่ตามรอบ map เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคนนะ อย่างนี้นะพี่นิวอัปเกรดถึงช่อง 3 ใช่ไหมก็จะมีนางฟ้าออกมา 6 ตัวด้วยกัน ตามที่เราเจอเมื่อกี้นี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้มี 7 ตัวเราก็ต้องเพิ่มอีกช่องหนึ่งอยากให้มี 8 ตัวก็ต้องเพิ่มอีกช่องหนึ่งเนี่ยโดยการใช้คะแนนนางฟ้าเพิ่มไปเรื่อยๆแบบนี้อ่ะและนี่คือประโยชน์ของการอัปเกรดนางฟ้านั่นเอง ในการที่เราจะเอาคะแนนนางฟ้าเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องมาทำภารกิจตรงนี้ นี่เลยตรง Fountain Power หรือบ่อพลังน้ำพุ สังเกตไหมว่าตรงบ่อน้ำพุนี้ มันจะให้เราเนี่ยทำการใส่พืชผลตามที่มันต้องการ อย่างนี้เนี่ยมันต้องการ daffodil แต่ว่าต้องเป็น daffodil ที่ติดสถานะ Glimmering นั่นเอง เราก็กลับไปดูที่สวนเราว่าในสวนเรานั้นมี daffodil ที่ติดสถานะ glimmer มีบอดีทุกคน แล้วประเด็นคือมีดอกเดียวด้วย ก็เป็นสถานะนางฟ้านั่นแหละก็ทำการเก็บมาทุกคน แล้วคราวนี้สถานะ Glimmering ได้จากไหนแน่นอน เราก็ต้องรอให้อีเวนต์มันเกิดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้อีกประมาณ 1 นาทีทุกคนนะ นี่อีก 1 นาทีอีเวนต์ก็จะเกิดแล้ว สถานะ Glimmering สวยมาก มันมีความเทรียวเห็นไหม แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็เอา daffodil นะที่ติดสถานะ Glimmering ไปส่งให้กับบ่อน้ำพุนี้เลย นี่แล้วก็ทำการกดข้อแรกก็ได้หรือข้อ 2 ก็ได้ ข้อแรกคือส่งผลเดียว ข้อ 2 คือส่งหมดเลย แล้วแต่ว่าจะกดอันไหนนะคุณนะโอเค เรียบร้อย หลังจากที่เราได้ทำการส่งพืชผลที่มันต้องการ แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะให้ของรางวัลกับเรามา นี่ก็ทำการกดคำว่า make a wish นะทุกคนนะ นี่พอเรากดปุ๊บ นี่คือของที่มันสุ่มให้เรา แต่คราวนี้เนี่ยเราก็ต้องเลือกว่าเราจะเอาอะไรต้องเลือก1ใน 3 นี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอันไหนมันดี แน่นอนเราก็ต้องกดเข้าไปตรงนี้ทุกคนนะ นี่กดเข้าไปโอ้โห จะบอกว่ามันก็บอกเปอร์เซ็นต์อยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่พอใจของ 3 สิ่งนี้ เราสามารถใช้ Robux ในการรีได้ทุกคนนะ แล้วของมันก็จะสุ่มให้เราแบบใหม่ เอา Fairy Targeter มาก่อนแล้วกันนะ โอเคได้มาแล้วอะแล้วตอนนี้ Fairy Event ก็เกิดขึ้นมาแล้วทุกคน บอกเลยว่าเป็นอีเวนท์ที่สวยมาก เหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่ในเทพนิยาย จะสังเกตว่าจะมีนางฟ้าตัวน้อยเนี่ยพุ่งออกมาจากนางฟ้าตัวแม่ แล้วคราวนี้เนี่ยนางฟ้าตัวน้อยเนี่ยก็จะไปทำให้ผลในส่วนของเราเนี่ยติดสถานะ Glimmering นั่นเอง นี่ที่เห็นชมพูชมพูนี่คือนางฟ้าตัวน้อยทำมาทุกคนนะ ในตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแล้วมันต้องการมะเขือเทศที่ติดสถานะ Glimmering แต่คราวนี้ก่อนที่เราจะไปเอามะเขือเทศเนี่ยนี่เลยทุกคนกดเข้าไปดูก่อนนะ แล้วคราวนี้ก็ให้เลือกข้อ 4 หลังจากที่เลือกข้อ 4 เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าของรางวัลมีอะไรบ้าง นี่มันก็จะมี tier 1 tier 2แล้วก็ tier 3นะ แล้วก็ tier 4 tier 5ภารกิจมันมีด้วยกัน 5 ภารกิจนั่นเอง มี seed pack เข้ามาใหม่ด้วยนั่นคือ Enchant Seed Pack อ่ะลองกดเข้าไปดูทุกคนนะ โอ้โห บอกเลยว่ามาด้วยกัน 6 เมล็ด แล้วเป็นเมล็ดที่ดูสวยด้วย เมล็ดที่ออกยากที่สุดนั่นคือ Witch Wing นั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเมล็ดปีกนางฟ้านะ นี่เลยโอกาสออก 0.5%แล้วก็จะมีนี่เลย Enchant Create ซึ่งก็จะเป็นของแต่งสวน เป็นของแต่งสวนเกี่ยวกับพวกนางฟ้านั่นแหละ โอ้โห จะบอกว่า อันนี้สวยมากเลยทุกคนนะ Fairy Pond อันนี้สวยมาก แล้วก็มี Fairy Mirror โอ้โห มีไข่มาใหม่ด้วยนั่นคือ Enchant Egg นี่เลย Enchant Egg ก็มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ด้วยกัน 5 ตัว ตัวที่ออกยากที่สุดนั่นคือ Cockatry ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสัตว์ในตำนานทุกคนนะ มันรูปร่างเหมือนไก่ที่แบบว่ามีปีกเหมือนมังกรน่ะ แต่ว่าตัวที่พี่นิวอยากได้นั้นนั่นคือ Glimmering Sprite นั่นเองไอ้ตัวเนี้ยเหมือนกับว่ามันเป็นตัวนางฟ้าทุกคนนะ เหมือนกับว่ายิ่งเราทำขั้นสูงเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะได้ของ rare ๆเนี่ยก็มีมากขึ้น แล้วก็อันนี้เลยทุกคนนะ อันนี้น่าสนใจมาก Aurora Vine อันเนี้ยเป็นเมล็ดที่เข้ามาใหม่ ชื่อว่า Aurora Vine อันนี้คือแบบว่าน่าสนใจมาก แล้วก็น่าจะได้ยากที่สุดด้วย ต่อไปมันต้องการมะเขือเทศ เราก็กลับไปที่สวนเรา นี่คือมะเขือเทศที่ติดสถานะ Glimmering อันนี้คือ tier 2นะทุกคนนะกับการที่เราเนี่ยเอามะเขือเทศมาให้ตรงนี้ โอเคเราก็ทำการใส่เข้าไป แล้วคราวนี้เราก็จะได้ของมาเหมือนเดิม ก็ทำการกดรับนะ แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะเราเลือกในรอบนี้เดี๋ยวนะ เอาเป็น Enchant Seed Pack ดีกว่านะ นี่เลย แล้วต่อไปก็จะเป็น tier 3หรือว่าขั้น3มันเอง จะสังเกตว่าขั้น 3 เริ่มแล้วทุกคนนะ เริ่มมี 2 อันแล้ว คืออันเนี้ยมันต้องการต้นกระบองเพชรที่ติดสถานะ Glimmering แล้วก็ต้องการแอปเปิลที่ติดสถานะ Glimmering แล้วในส่วนเรามีไหมล่ะ อุ๊ย มีพอดีทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีพอดีเลย นี่ อันนี้คือกระบองเพชรที่ติดสถานะ Glimmering แล้วก็แอปเปิลแอปเปิลที่ติดมีไหม ก็มี โอ้โห นี่ก็ทำการใส่แอปเปิลเข้าไปก่อนแล้วกันนะ แล้วต่อไปก็จะเป็นผลของต้นกระบองเพชรที่ติดสถานะ Glimmering ทุกคนนะ เรียบร้อยนี่เลย แล้วก็ทำขั้น 3สำเร็จแล้ว แล้วก็กดรับ อาจจะเห็นว่าของรางวัลเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนี่หว่า <laughs> เอา seed pack แล้วกันนะทุกคนมะขั้น 4 เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราต้องให้ 2 อย่าง อันนี้เนี่ยมันต้องการองุ่นที่ติด Glimmering แล้วก็ต้องการเห็ด โอ้โห oh my god สวยแล้ว นี่ว่าเราไม่มีเห็ดแน่นอน ลืมบอกไปว่าเมื่อกี้นี้คะแนนนางฟ้า ใช่ทุกคนนะ ถ้าเกิดเราแบบว่าทำภารกิจสำเร็จขั้นหนึ่งเนี่ย เราเนี่ยก็จะได้คะแนนนางฟ้าจากตรงนี้มานี่แหละนะ อันนี้ก็ขอข้ามเลยแล้วกันนะทุกคนนะ คือจะบอกว่าใช้โลข้ามไปก่อนละกัน จะได้ไปไวๆ เพราะว่าในสวนเราไม่ได้ปลูกเห็ดนะ แล้วมันต้องติดสถานะ Glimmering ด้วย โอเค ขอใช้โลข้ามไปก่อน แล้วก็นี่เลยกดรับของเหมือนเดิมโอ้รู้สึกว่าในรอบนี้มีเพชร shard มาทุกคนนะนี่เพชร shard เริ่มมาแล้ว เปอร์เซ็นต์การออกเพชร shard รู้สึกว่ามี 3%เอาเป็นเพชร shard Glimmering แล้วกันนะทุกคนนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันออกน้อยโอเคได้มาแล้วกับเพชร shard Glimmering มาดูขั้นต่อไปกัน โอ้โห รู้สึกว่าในรอบนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ Light Shoot oh my god รู้สึกว่าในรอบนี้ มันต้องการเมล็ดที่อยู่ใน Enchant Seed Pack องุ่นติด Glimmering เราก็มี แล้วก็ถั่วติด Glimmering ก็มีนะ แต่ว่าอันนี้สิเราไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคน ว่าเราจะได้แบบว่า Light Shoot หรือเปล่า มันอยู่ใน Enchant Seed Pack จริงด้วยนะ ซึ่งเราต้องสุ่มให้ได้ เดี๋ยวมาทำการสุ่มกันนะ ดูซิว่าจะออกหรือเปล่ากับ Light Shoot ถ้าเกิด Light Shoot ไม่ออกเนี่ย ดูเหมือนกับว่าเราก็จะไม่มีไง เราต้องเอา Light Shoot มาปลูกในสวนเราก่อน มีไหมได้ไหมโอ้โห ได้เป็น mythical ด้วย อันสุดท้ายแล้วนะ อันสุดท้าย Light Shoot Light เนี่ย โอ้โห Light Shoot เป็นระดับ rare ทุกคนนะ ระดับ rare ไม่ออก แต่ว่าระดับ mythical ออกให้มันได้แบบนี้สิ <laughs> โอ้ my god อันนี้ก็ขอใช้โลข้ามไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะมาเหมือนเดิมปึ๊บเพราะว่ายังไงเราก็ไม่มี light shoot ไงโอเคแล้วก็กดรับของในรอบนี้ก็จะมี pet shard Glimmer มี Enchant Create แล้วก็มี Enchant Seed Pack เอา Seed Pack แล้วกันนะนี่เลยอ่ะพอเราทำภารกิจครบทั้งหมด5 tier แล้วมันเนี่ยจะให้เราเนี่ยทำการ restart นั่นเองเหมือนกับว่าเป็นการ restart ภารกิจเพราะว่าภารกิจเนี่ยมันมีด้วยกัน5ระดับใช่ไหมทุกคนหลังจากที่เราทำเสร็จหมดแล้ว5ระดับเนี่ยมันก็จะให้เราทำการ restart ภารกิจซึ่งต้องใช้คะแนนนางฟ้าในการรีหรือจะจ่าย59 Robux ในการรีก็ได้แต่ครั้นี้เนี่ยด้วยความที่เราเนี่ยได้คะแนนนางฟ้ามาเยอะแล้วเราก็เอาคะแนนนางฟ้านี่แหละมารีทุกคนนะอันนี้ใช้ประมาณ 7,500 ปึ๊บเรียบร้อยแล้วคราวนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ต้องทำภารกิจใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งเหมือนกับว่ามันเป็นการเริ่มภารกิจใหม่นั่นเองก็จะเป็นภารกิจ tier 1นั่นเองนะทุกคนอันนี้เนี่ยมันต้องการบลูเบอรี่ที่ติด Glimmering เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมาทำการฟักไข่กันดีกว่าทุกคนนะเราได้ไข่มา2ฟองนะตอนนี้กับไข่ Enchant Egg ซึ่งเป็นไข่ที่มาใหม่แต่จะบอกว่าพี่นิวนั้นได้ทำการเปิดไข่ได้ตัวนี้แล้วทุกคนนะนั่นคือเจ้าตัวนี้มีนามว่าพิกซี่เป็นนางฟ้าตัวน้อยสวยมากแล้วก็เปิดได้2ตัวนะนี่เปิดได้2ตัวความสามารถของพิกซี่ก็คือทุกๆ3นาทีเนี่ยพิกซี่เนี่ยจะทำการโรยผงพิกซี่ไปในระยะที่มันอยู่และคราวนี้เนี่ยมันจะทำให้พืชผลที่อยู่ในระยะของมันเนี่ยเจริญเติบโตได้ไวขึ้นแล้วถ้าเกิดมันทำการโปรยผงพิกซี่เนี่ยมันจะทำให้แบบว่าผู้เล่นแบบเราเนี่ยกระโดดลอยตัวได้สูงขึ้นด้วยทำการเปิดกันเลยทุกคนนะปึ๊บโอ้โหได้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าวทุกคนอีกแล้วเหรออ้าวคนละสีเอ้ยเอ้ามีหลายสีทุกคนนี่อันนี้เป็นสีออกแนวแบบเขียวๆนะเขียวอ่อนนะในขณะที่พี่นิวนั้นอ่ะเปิดได้สีม่วงไป2ตัวอีกฟองหนึ่งได้เป็นตัว อะไรวะเฮ้ยลุ้นนางฟ้า ฮะ อีกแล้วเหรอโอ้โหได้พิกซี่4ตัวเลยมั้งในสวนเนี่ย <laughs> จะบอกว่าตอนนี้ในสวนเรามีพิกซี่ถึง4ตัวเลยทุกคนนะตามติดตัวนี้ไว้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันกำลังจะโชว์ skill นี่ไงหู เห็นไหมทุกคนเนี่ยกระโดดสูงเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วคราวนี้เนี่ยมันจะทำให้พืชผลที่อยู่ในระยะวงกลมของมันเนี่ยเติบโตได้ไวขึ้นนั่นเองเป็นเวลา30วิแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่มีพืชผลอะไรเลยนะนี่แล้วมันก็ทำให้เราแบบว่ากระโดดสูงด้วยเห็นไหมสรุปแล้วเมื่อกี้นี้ได้ไข่มา2ฟองเปิดได้พิกซี่ทั้ง2ฟองเลยและ pet shard Glimmering ที่เราได้มาเนี่ยจะบอกว่าอันนี้เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะทุกคนนะคือเราก็ pet shard นี้มาทำการแปะไปที่ตัวสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองสมมุติว่าแปะนางฟ้าตัวน้อยตัวนี้กันแล้วกันนะทุกคนนะปุ๊บพอแปะเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นว่านางฟ้าของเราเนี่ยมีความเรืองแสงสีทองนะสวยมากนี่คือสัตว์เลี้ยงที่ติดสถานะ Glimmering นะสัตว์เลี้ยงที่ติดสถานะ Glimmering เนี่ยเหมือนกับว่าทุกๆ24นาทีเนี่ยมันจะทำให้พืชผลในสวนเนี่ยติดสถานะ Glimmering เหมือนกัน บอกเลยว่าดีมากทุกคนนะแต่ว่าจะมีโอกาสแค่ 20% เท่านั้น นี่เราจะเห็นว่ามีข้อความขึ้นตรงหน้าจอว่า A Fairy Somewhere นั่นหมายความว่าเราเนี่ยต้องทำการเดินตามหานางฟ้า ซึ่งจะมีนางฟ้าตัวน้อยอยู่ตรงตามแมปนะทุกคนนะ จะบอกว่าอันนี้อยู่แถวๆเราเลย ไม่ต้องเดินหาให้ไกล ก็ทำการกดไปที่ตัวนางฟ้าแบบนี้ ซึ่งนางฟ้านี้เนี่ยจะบินไปที่สวนของเรานะ แล้วก็จะไปทำให้พืชผลในสวนของเรานั้น ติดสถานะ Glimmering นั่นเอง นี่เลยเห็นไหมบินเข้ามาที่สวนของเรา ซึ่งจะบอกว่านางฟ้าเมื่อกี้นี้แตกต่างจากนางฟ้าที่ให้คะแนนนางฟ้าทุกคนนะ เพราะว่านางฟ้าตัวน้อยที่ให้คะแนนนางฟ้าเนี่ยจะเกิดตอนที่มีอีเวนต์นางฟ้านั่นเอง บอกเลยว่านางฟ้าตัวน้อยตาม map เนี่ยมีประโยชน์2อย่างด้วยกันนั่นคือไปทำให้พืชผลติด Glimmering แล้วก็ให้คะแนนนางฟ้ากับเรานั่นเอง จะบอกว่าเมื่อกี้ดวงดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเรานั้นได้ทำการสุ่มเจอออโรราวายซึ่งเป็นเมล็ดที่ค่อนข้างที่จะออกยากน่าดู